สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องแจ๊บสูงแรกนะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับ สกอร์สูงครึ่งเวลาแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ปี หกห้า นะครับ ก่อนที่จะไปชมการวิเคราะห์ในคู่บอลวันนี้นะครับ ไปดูผลงานของ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานที่ให้ไป อ่า หนึ่งคู่นะครับสกอร์สูงครึ่งเวลาแรกหนึ่งคู่นะครับ ระหว่างกัมบะโอซาก้าแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ก็วินไปนะครับ ครึ่งแรกก็จบที่ หนึ่งประตูต่อสี่นะครับ ถือซะว่ามาตามคาด มาตามที่คาดไว้นะครับ คือมีหนึ่งประตูเป็นอย่างน้อยในครึ่งเวลาแรกนะครับ และก็เกิดสกอร์สูงเต็มเวลาด้วยนะครับไปดูการวิเคราะห์นะครับ การวิเคราะห์ ของคู่วันนี้นะครับ คู่ประจำวันนี้นะฮะใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่ของเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืน นะครับ ระหว่างทีม เอฟ ซี วิกตอเรียแพสเซนนะครับ แล้วก็ เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับ อ่าเราก็จะมาดูการวิเคราะห์ว่าจะเกิดสูงในครึ่งเวลาแรกนะครับ เป็นอย่างไรนะฮะ แล้วก็เป็นอย่างที่ตามคาดไว้นะฮะ ตามที่คาดไว้ว่าจะเกิดสกอร์ได้อย่างไรนะครับ ไปดูผลงานที่พบกันดีกว่านะฮะ ผลงานที่พบกันล่าสุดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเมื่อกี้นะฮะ อ่า เกิดสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็มีสกอร์ในครึ่งเวลาหลังอีก อ่าสองลูกนะครับ แล้วก็เป็นสามเป็นวิกตอเรียเพเซนชนะที่ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นสกอร์สูงด้วยนะครับเต็มเวลาด้วยนะฮะ ไปดูผลงานของวิกตอเรียเพเซนดีกว่านะครับ วิกตอเรียเพเซนสามนัดล่าสุดมีสกอร์แค่หนึ่งนัดในครึ่งแรกนะครับ แล้วก็มีสกอร์ในครึ่งหลังสองนัดนะฮะ สองนัดแล้วก็อีกหนึ่งนัดเป็นบอลกระชับมิตร อ่าไม่มีสกอร์เลยนะครับ ไปเสมอกับเบซิตัส เจ เค ก็แสดงว่าฟอร์มก็ ยังอ่ายังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าพูดถึงทีมนี้ก็สกอร์ยังไม่นิ่งทำประตูยังไม่ได้ทุกนัดนะฮะ ไปดูของผลงานของ เอช เจ เค Helsinki ดีกว่าครับ มีประตูในครึ่งแรก ในครึ่งเวลาแรกหนึ่งนัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีสกอร์ในครึ่งหลังสองนัดนะฮะ อ๋อในครึ่งหลังสามนัดเลยนะครับสามนัดเลยสามนัดล่าสุดนะครับ แล้วก็เป็นสกอร์สูง ทั้งสามเต็มเกมทั้งสามนัดนะฮะ ก็แสดงว่า เอช เจ Helsinki วันนี้นะฮะวันนี้ก็น่าจะเปิดสนามบุกนะครับ คิดว่านะฮะ แต่ว่า ไปดูราคาต่อดีกว่าครับ ต่อแต่ว่าต่อที่ ลูกความลูกครึ่งนะครับ ถือว่าต่อเยอะนะครับ คู่นี้ ตอนนี้ราคามันไหลนะฮะ ไหลลงนะครับ ทีมเจ้าบ้านก็ไหลลงที่ ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็ ทีมเยือน ศูนย์จุดแปดแปด ก็แสดงว่ามันจะไปตามทีมเยือนนะฮะ ถ้าดูจากราคาไหลลงนะฮะ ทีมเยือนอาจจะได้เปรียบวันนี้นะฮะ แต่ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ดีกว่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เนี่ยฮะ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือ ดูราคาเปิดมาที่ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ ทีมเจ้าบ้าน อ่า แล้วก็ ราคาพู สี่จุดสองศูนย์ แล้วก็มันไหลขึ้นนะฮะเป็น สี่จุดสามสาม แล้วก็ราคาทีมเยือน อ่า หกจุดห้าศูนย์ เนี่ยราคาแบบนี้นะฮะแสดงว่า มันต้องให้ที่เจ้าบ้านนะฮะเจ้าบ้าน เจ้าบ้านเป็นฝ่ายชนะวันนี้ อ่าวันนี้เจ้าบ้านน่าจะฝ่ายบุกใส่เต็มที่นะฮะอาจจะมีสิทธิ์ชนะที่หนึ่งลูกหรือสองลูกนะฮะ ถ้าดูจากราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ตรงนี้นะครับไปดูสอง ไปสูงสูงตามสูงต่ำเต็มเกมนะครับเปิดมาที่ สองจุดห้า นะครับราคาน้ำไหลลงที่ ศูนย์จุดแปด นะฮะ อ่าราคา ศูนย์จุดแปด แต่ว่า เป็น สองจุดห้า เหมือนเดิมก็แสดงว่าวันนี้มีโอกาสนะฮะถ้าเป็นสีเขียวฝั่งสูงเนี่ยแสดงว่ามีโอกาส มีโอกาสเกินสองลูกนะฮะอาจจะเป็น สองหนึ่ง อ่า สองหนึ่ง สองศูนย์ สามศูนย์ นะครับประมาณนี้น่าจะ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง นะครับสกอร์ที่คาดไว้เพราะว่าคิดว่าน่าจะบุกเต็มที่นะครับทีมเจ้าบ้านวันนี้ มันต้องมีสกอร์เพื่อ ชนะนะครับชนะให้ขาด ในราคาต่อนะฮะ แล้วก็เราก็ไปลุ้นกันนะครับในรอบเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนวันนี้นะฮะไปลุ้นว่า จะเกิดสกอร์ในครึ่งเวลาแรกกี่ลูกนะฮะแล้วก็ที่แน่ๆอาจจะมีหนึ่งลูกนะครับในครึ่งเวลาแรกนะครับแล้วก็อาจจะมีครึ่งหลังอีกด้วยนะฮะถ้าไม่มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกจริงๆครึ่งหลังต้องมี อีก สองถึงสาม ลูกนะครับตามจากราคาที่วิเคราะห์มาตามการคาดว่านะฮะคาดว่าจะเกิดสกอร์นะฮะ อ่าเราเรามาลุ้นกันนะครับว่า ในรอบเที่ยงคืนนะครับอ่าลุ้นๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ